สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการผู้ว่าฯ แปดริ้วพบประชาชนครับเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอยู่กับผมครับเป็นไทยมินาผลในช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับและวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวนะครับมากมายเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับและที่อยู่ข้างๆผมครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ครับท่านผู้ว่าก็มีเรื่องนะครับมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเรื่องของการเชิญชวนใส่เสื้อเหลืองในวันจันทร์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะสำหรับวันมาฆบูชานะครับรวมไปถึงกิจกรรมผู้ว่าพาเข้าวัดด้วยวันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมเยอะมากเลย
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เรื่องราวนะครับของการเชิญชวนนะครับแล้วก็เรื่องราวของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติครับท่านครับ
ครับ ดังที่ทุกท่านก็ได้ทราบนะครับว่าปี 2567 เนี่ยเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษาโดยครบ 6 รอบนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้ แจ้งให้ ภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะราชการครับ ได้ สวม แจ้งให้พี่น้องประชาชนร่วมกันสวมเสื้อเหลืองนะครับ ในโอกาสต่างๆนะครับ ในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทราเรานะครับ ก็ได้มีการ แจ้งเวียนส่วนราชการนะครับ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนครับ ให้ร่วมกัน สวมเสื้อเหลืองครับ ที่มีตราสัญลักษณ์ วัน เฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ หรือว่าเป็นเสื้อเหลือง ที่มีติดเข็มที่ระลึกก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีนะครับ ก็ให้ใส่เสื้อผ้าไทยสีเหลืองได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ ส่วนราชการนะครับ ในวันอังคารก็ใส่เครื่องแบบกากีนะครับ หรือว่าเครื่องแบบปฏิบัติงาน ตามสังกัด วันพุธครับก็แต่งกายชุด To be number one หรือชุดกีฬาครับ
ครับ
วันพฤหัสบดีก็จะเป็นผ้าไทยครับลายขอพระราชทาน หรือว่าผ้าบาติก หรือผ้า ลายผ้าชานนะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นผ้าสีดอน ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดของฉะเชิงเทราครับ
ครับ
ก็ได้มีการแจ้งเวียน ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคส่วนต่างๆ ก็ขอความร่วมมือให้แต่งกายตามนี้ครับ
นี่ฮะก็เป็นการเชิญชวน
ครับ
นะครับในเรื่องของการใส่เสื้อเหลืองเฉลิมพระเกียรตินะครับทุกวันจันทร์นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวแปดริ้วนะส่วนในส่วนของส่วนราชการเองนะครับวันจันทร์ก็จะเป็นเสื้อเหลือง
ครับ ครับ
วันอังคารจะเป็นชุดกากีแล้วก็ชุดปฏิบัติงานของหน่วยงานนั้นๆนะครับแล้วก็
กากีครับ ครับครับ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะฮะแต่ละวันก็จะเป็นชุด ประจำวันพุธก็เป็น To be number one
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับนะอันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนครับแล้วเรื่องของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติครับท่านผู้ว่าครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติทางจังหวัดฉะเชิงเทราของเรามีการจัดงานอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราทางจังหวัดเราเนี่ยได้เตรียมการในการจัดกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งหมดถึง 28 โครงการครับ
ครับ
ซึ่งเราได้ส่ง ทั้ง 28 โครงการเนี่ยให้กระทรวงมหาดไทยได้พิจารณานะครับ ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ประชุมคณะทำงานด้านการบูรณาการแผนงานและโครงการ นะครับ เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาครับกลั่นกรองโครงการกิจกรรมที่จังหวัดต่างๆเสนอมานะครับ ก็มีการพิจารณานะครับ แล้วก็ได้พิจารณา โครงการเพื่อเสนอสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติสำหรับบันทึกลงในหนังสือจดหมายเหตุพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ มีอยู่ 2 โครงการครับที่ผ่าน การกลั่นกรองนะครับ ก็คือนะครับ 1 ครับ โครงการ โครงการบ้านเรือนน่ามองริมคลองแสนแสบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักครับ แล้วก็ โครงการที่ 2 ก็คือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินี้ก็คือสวนสาธารณะที่อยู่ ข้างๆของวัดโสธรวรารามวรวิหารนั่นเองนะครับ
ครับ อ๋อฮะ
ซึ่งทางทั้งสองโครงการนะครับทางจังหวัดก็ได้แจ้งให้ทั้งอำเภอบางน้ำเปรี้ยวและเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราได้ตรวจสอบพิจารณาความซ้ำซ้อนความถูกต้องครับแล้วก็ได้ยืนยันการดำเนินการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับโครงการที่ไม่ผ่านการพิจารณากลั่นกรองเนี่ยนะครับ26 โครงการก็มีการดำเนินการอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วครับก็ถือว่าเป็นโครงการหรือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกันครับทีนี้ในการที่ดำเนินการเนี่ยถ้าหากว่าจะต้องการที่จะขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ก็สามารถขออนุญาตกับคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดโดยตรงได้เลยครับ
ครับนี่ฮะก็เป็นโครงการนะครับที่ทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจะได้เตรียมการจัดโครงการแล้วก็เรื่องของการเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนได้สวมเสื้อสีเหลืองนะครับทุกวันจันทร์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนผ่านทางรายการผู้ว่าฯ แปดริ้วพบประชาชน นะครับทีนี้มาดูเรื่องของการแก้หนี้ครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ
สัปดาห์นี้นะครับการแก้หนี้ของจังหวัดฉะเชิงเทราของเราเนี่ยนะฮะ มัน มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะหรือว่ายังทรงตัวอยู่ครับท่านครับ
ครับ เราก็มีความคืบหน้ามาโดยลำดับนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมก็ไปงานพอสวแล้วก็จังหวัดเคลื่อนที่ที่อำเภอราชสารครับ
ครับ
ก็ดูแล้วก็ทราบว่าเรามีการดำเนินการเพิ่มขึ้นในเรื่องของการไกล่เกลี่ยหนี้นะครับเพิ่มขึ้นในทุกๆอำเภอนะครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนที่มีการลงทะเบียนของทางฉะเชิงเทราของเรานั้นนะครับผู้ลงทะเบียนสะสมเนี่ย 1,500 คนนะครับแบ่งเป็นออนไลน์ 1,358 คน Walk in 142 คนครับ ผู้ลงทะเบียนสะสมสูงสุด 3 อำเภอแรกก็คืออำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นะครับ 170 คน ยอดหนี้ 11 ล้านบาทเศษ บางปะกง 249 คน ยอดหนี้ 9 ล้านบาทเศษ แล้วก็อำเภอแปลงยาว 177 คน ยอดหนี้11 ล้านบาทเศษครับ ก็ 3 อันดับที่แก้ไขยอดหนี้สูงสุดครับ ก็คืออำเภอบางปะกงครับ ได้2,100,000 บาทเศษครับ อำเภอพนมสารคาม แก้ไขลดลงนะครับ1,300,000 บาทเศษ และอำเภอบางน้ำเปรี้ยว แก้ไขหนี้ลดลงนะครับ1,100,000 บาทเศษครับ
ครับ
ทั้งหมดแล้วนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้เข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยเนี่ย144 รายครับ
ครับ
แล้วก็ไกล่เกลี่ยสำเร็จทั้ง 144 รายครับ รวมยอดหนี้ที่ไกล่เกลี่ยสำเร็จเนี่ย 10,232,276 บาทครับ
ถือว่าการไกล่เกลี่ยนะครับประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้นอกระบบนะครับอยากจะมาลงทะเบียนแก้ปัญหาหนี้นะครับก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ว่าการอำเภอที่ท่านสังกัดอยู่
ครับ ครับครับ
นะครับจะเป็นอำเภอไหนก็แล้วแต่ใน 11 อำเภอของ8ริ้วเราเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับไปลงทะเบียนได้เลย
หรือว่าเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับระบบออนไลน์
ยังพอมีเวลา
ครับใช่ครับ
นะครับยังพอมีเวลาก็เหลืออีกประมาณสัปดาห์เศษๆ
ใช่ครับ
นะฮะในส่วนของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับทีเนี้ยนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเป็นวันพระใหญ่ ไม่ใช่สัปดาห์หน้าสินะครับ
วันนี้ครับวันครับ24
เนี่ย
กุมภาพันธ์นี้ครับ
24 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเป็นวันพระใหญ่ละนะครับทางจังหวัดของเรานะครับทางหน่วยงานต่างๆในจังหวัดเนี่ยนะครับมีการจัดงานอะไรยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับครับ ครับ ก็จริงๆเราก็นำเรียนไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับแต่ก็ขอเรียนย้ำเนื่องจากว่าวันพระใหญ่นะครับเราก็ถือว่าเป็นวัน
ครับ
เรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตที่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้
ครับ
พระสงฆ์เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญมาฆบูชาขึ้น15 ค่ำเดือน 3 นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยจังหวัด นะครับจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้ดำเนินการนะครับในการที่จะแจ้งนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับก็จริงๆแล้ววัดทุกวัดก็มีการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร
อืม ครับ
นะครับ ฟังเทศน์ฟังธรรมทำกิจกรรมสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรมรวมทั้งการเวียนเทียนด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนที่จังหวัดได้ดำเนินการก็ร่วมกับวัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวง
ครับ
นะครับจัดโครงการส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาในวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ครับณพระอุโบสถและศาลาการประเรียน วัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาครับพิธีทำบุญตักบาตรนะครับ แล้วก็ เวลา 18 นาฬิกาก็เป็นพิธีเวียนเทียนนะครับ กิจกรรมผู้ว่าพาเข้าวัดประชารัฐร่วมใจใฝ่รักษาศีลห้าเข้าไปด้วยนะครับก็คงจะผนวกเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะครับกับกิจกรรมผู้ว่าพาเข้าวัดเข้าไปด้วยนะครับครับก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรฟังเทศน์
ครับ
ฟังธรรมและเวียนเทียนระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ต่อไปนะครับ ครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะฮะพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาก็จะมีการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะที่วัดโสธรวรารามนะครับแล้วก็ช่วงเวลา 18 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนนะฮะไปเวียนเทียนกันนะครับที่วัดโสธรวรารามด้วย
ครับ
นะครับเป็นกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนา
รวมทั้งวัดใกล้บ้านท่านด้วยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้จุดไหนก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ นะครับทีนี้มาพูดเรื่องของสหกรณ์ครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ
ซึ่งสหกรณ์เนี่ยนะครับหลายๆท่านก็คงมีทราบแล้วนะว่าเป็นองค์กรของบรรดาบุคคลต่างๆที่เขารวมกลุ่มกัน
ครับ
นะครับก่อตั้งเป็นสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์การเกษตรสหกรณ์ต่างๆนะครับมันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรฮะ
ครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีก็คณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติครับ ซึ่งเป็นวันที่ชาวสหกรณ์รำลึก พระกรุณาธิคุณของมหาอมาตย์โทพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ครับที่ทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ขึ้นเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 ซึ่งเป็นสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทย
ครับ
และทรงส่งเสริมให้มีการแพร่ขยายอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์อย่างกว้างขวางทั่วประเทศครับ ทำให้เกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอำนวยประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้ามาตราบจนถึงปัจจุบัน ได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยครับ ปัจจุบันครับสหกรณ์ในจังหวัดฉะเชิงเทราเรามีจำนวน นะครับแยกเป็นสหกรณ์การเกษตร 28 แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ 28 แห่ง สหกรณ์บริการ 8 แห่ง สหกรณ์เครดิตยูเนียน 6 แห่ง สหกรณ์ประมง 3 แห่ง และสหกรณ์ร้านค้า 3 แห่งรวมทั้งหมด 76 แห่งครับ มีกลุ่มเกษตรกรจำนวน 16 กลุ่มด้วยกันครับ นะครับ ซึ่ง ทางสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้กำหนดนะครับเมื่อในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับในช่วงเช้าก็จะมี การจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติปี 2567 ครับ
ครับ
โดยมีพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยและพิธีสงฆ์ครับในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ครับ จัดที่ศาลาอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง วัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงครับ ก็ขอเชิญพี่น้องชาวฉะเชิงเทราเข้าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันด้วยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสหกรณ์เอง
ครับ
นะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนอยากจะไปร่วมกิจกรรมร่วมทำบุญนะครับก็เรียนเชิญได้ 26 กุมภาพันธ์นะครับทีนี้ในเรื่องของการบริจาคโลหิต
ครับ
นะซึ่งหลายๆท่านก็คงจะทราบว่าการบริจาคนะครับ1ครั้งเนี่ยนะ เราบริจาคเลือดนะฮะบางคน300 ซีซี
ครับ
นะบางคนอาจจะเยอะกว่านั้นถ้าร่างกายแข็งแรง
ครับ ใช่ครับ
นะฮะสามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตได้ซึ่งตอนนี้นะครับผมเชื่อแน่นอนว่า บางโรงพยาบาล อาจจะขาดแคลนเรื่องของโลหิต
ครับ
ทางกาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราของเราเนี่ยนะฮะมี
ครับ
กิจกรรมมีโครงการที่เกี่ยวกับการรับบริจาคโลหิตยังไงบ้างฮะ
ก็คงมีการดำเนินการต่อเนื่องนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียน ในตารางการรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
ครับวันที่1มีนาคมก็สำนักงานเทศบาลตำบลเทพราชอำเภอบ้านโพ วันที่6มีนาคมหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเทราวันที่7มีนาคมโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
ครับ
วันที่8มีนาคมบริษัทโตโยต้ามอเตอร์อำเภอบ้านโพ วันที่11มีนาคมบริษัทแอบโซลูทแอสเซมบลี จำกัดอำเภอบ้านโพวันที่14มีนาคมหอประชุมที่ว่าการอำเภอบางคล้าวันที่22มีนาคม นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้อำเภอแปลงยาว วันที่25มีนาคมบริษัทเอฟสันโตโยคอมจำกัดอำเภอแปลงยาวและวันที่27มีนาคมหอประชุมที่ว่าการอำเภอบางปะกงครับก็ให้ขอให้ผู้ที่จะบริจาคโลหิตนะครับเตรียมตัวให้พร้อมพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำ สะอาดเยอะๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปบริจาคโลหิตตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านครับ
ครับในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะใกล้ที่ไหนไปบริจาคได้ที่นั่นแต่อย่าลืมนะฮะเรื่องของการพักผ่อนนี่สำคัญมากสำหรับคนที่จะไปบริจาคโลหิต
ครับ
นะครับอย่างน้อยคุณต้องพักผ่อนนะฮะ 7-8 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ครับ
นะฮะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย24ชั่วโมงนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าคุณดื่ม เขาไม่รับนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณดื่มไป ตอนเย็นดื่มแอลกอฮอล์และตอนเช้าไปบริจาคเลือดเขาไม่รับเลย
ไม่ได้ครับครับ
นะครับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบริจาคโลหิตเนี่ยต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับก็ขอเชิญชวนครับใกล้ที่ไหนบริจาคได้ที่นั่นทีนี้มาพูดถึงเรื่องของงานบุญงานกุศลอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการทำผ้าป่าช่วยเหลือช้างนะครับเป็นกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าแล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไงฮะ
ครับ ครับ ครับก็ทุกท่านก็คงทราบอยู่ว่าทาง แถวอำเภอสนามชัยเขตอำเภอท่าตะเกียบนะครับของเราในส่วนผืนป่าใกล้บริเวณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับและบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเราก็จะมีปัญหาด้านผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่า
ครับ
เนื่องจากว่าช้างป่าก็มีจำนวนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็บางทีก็มา กินพืชผลของพี่น้องบ้างนะครับ หรือว่า มา ทำให้มีความเดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจาก ช้างป่ากับคนเนี่ยก็จะบางทีก็ต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าทำอย่างไรนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะ ทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นไม่เดือดร้อนทั้งช้างทั้งคน
ครับ
ก็ช่วยเหลือทั้งช้างด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือทั้งคนด้วยนะครับ
อืม
ทำอย่างไรนะครับ อย่างเช่น เราก็มีกิจกรรมหลายกิจกรรมครับ อย่างเช่น การปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำสำหรับช้าง แหล่งอาหารสำหรับช้าง ถ้าช้างมีแหล่งอาหารเพียงพอก็อาจจะไม่ได้มารบกวนพื้นที่ของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
มีโป่งเทียมนะครับ มีการสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมคูกั้นช้างนะครับ ซึ่งเราก็ดำเนินการไปแล้ว แต่ว่าก็อาจจะเนื่องเวลาผ่านไปก็อาจจะ คูกั้นช้างก็อาจจะตื้นเขินนะครับ ก็อาจจะต้องมีการ
อืม
ขุดให้ลึกลงนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะ กั้นช้างได้นะครับ
ครับ
สร้างพื้นที่ควบคุมช้างป่าตลอดจนให้ความเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่า ซึ่งเรื่องนี้ทางหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราท่านก็ได้เป็นผู้ที่เริ่มนะครับในการจัดทำกองทุนนะครับ ที่จะดูแลทั้งช้างและทั้งคนนะครับ เป็นการดูแลช้างป่าแล้วก็พิทักษ์ประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ก็ มีการกำหนดเป็นทอดผ้าป่าครับเพื่อ
ครับ
นำเงินตรงนี้นะครับ เราต้องเรียนว่า ก็จะเป็นกุศลจิตนะครับ ในการที่จะดำเนินการก็จะเป็นส่วนที่จะไปช่วยในการ ช่วยเหลือ การแก้ปัญหาช้างป่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าคนที่ทำคงไม่ได้มีแค่ส่วนเดียว
ครับ
มีหลายๆส่วนที่เขาทำอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปช่วยนะครับ ก็ทอดผ้าป่าสามัคคีในวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม นะครับ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงครับ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ก็ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้มีจิตศรัทธาหรือผู้มีจิตศรัทธาท่าน นะครับ ได้เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี แก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนครับ
ครับ
ทางธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน สาขาฉะเชิงเทราชื่อบัญชีหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราหมายเลขบัญชี 5262034381 และติดต่อประสานงานได้ที่นายพันศักดิ์ธรรมรัตน์สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดฉะเชิงเทรา โทรศัพท์ 0898158785 ครับ หรือว่าติดต่อที่หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราหรือสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเทราได้ครับ
ครับผมก็ไปร่วมบริจาคกันได้
ครับ
นะครับช่วยเหลือนะพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า
ครับ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการจะบอกว่าไปจำกัดพื้นที่เขาก็ไม่ใช่
ครับ
แต่เราไปสร้างนะครับให้เขาอยู่ในเขตของเขาแล้วก็เหมือนเราไปคุ้มครองเขาอีกส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวแปดริ้วหรือว่าคุณผู้ชมที่รับชมผ่านแฟนเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็สามารถที่จะบริจาคได้ตามเลขบัญชีนะครับ ที่ท่านผู้ว่าได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับธนาคาร ไทยทหารไทยธนชาติจำกัดนะครับหมายเลข 526 203 4381 นะครับบริจาคได้ทุกๆวันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเอามาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับกับรายการผู้ว่าแปดริ้วพบประชาชนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆครับ
สวัสดีครับ
ที่เอาเรื่องราวนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับกิจกรรมต่างๆของแปดริ้วเนี่ยนะครับมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันอย่าลืมครับติดตามรับชมรายการผู้ว่าแปดริ้วพบประชาชนได้นะครับทุกวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทางแฟนเพจนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ผมและท่านผู้ว่าต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ